สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปี 4กับครูเอกนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่องการพัฒนาของมนุษย์นะครับ สมัยประวัติศาสตร์นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราจะมาต่อกันในเรื่องแคว้นโบราณในดินแดนไทยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปชม PowerPoint กันได้เลยครับ รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ เรื่องนะครับแคว้นโบราณในดินแดนไทยนะครับ เอาละครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์ข้อที่1นะครับ อธิบายการเกิดของอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยได้พอสังเขปนะครับ ข้อที่2นะครับ นักเรียนนะครับ วิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดของอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยได้นะครับ และข้อที่3นะครับตระหนักถึงบรรพบุรุษนะครับ ที่สร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นของตนมาตั้งแต่สมัยโบราณครับ อันนี้เราจะมาทบทวนความรู้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เรา มีการนะครับศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาการของมนุษย์นะครับ ในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งก็คือ การศึกษาครับเรื่องราวของมนุษย์ยุคต่อจากสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับ ที่ผู้คนครับได้พัฒนาจากชุมชนนะครับ ขึ้นมาเป็นบ้านเมืองนะครับ แล้วก็เป็นแคว้นเป็นอาณาจักรนะครับ การตั้งถิ่นฐานนะครับ เป็นชุมชนในท้องถิ่นต่างๆ ในดินแดนไทยนะครับ เราจะพบว่านะครับ ชุมชนเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ แต่มันมีการติดต่อนะครับ จากชุมชนหลาย ๆ แห่งนะครับ เพื่อการแลกเปลี่ยนสินค้าค้าขายนะครับทำให้เกิดศูนย์กลางความเจริญขึ้นนะครับ ในบ้านเมืองและแคว้นต่างๆนะครับ คำถามชวนคิดนะครับ นักเรียนลองคิดตามนะครับ มนุษย์นะครับ ในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยครับในดินแดนของไทยเนี่ยนิยมตั้งถิ่นฐานในบริเวณใด นักเรียนลองคิดดูนะครับว่า ถ้านักเรียนเป็นคนสมัยก่อนน่ะ นักเรียนจะตั้งถิ่นฐานครับ อยู่ในบริเวณพื้นที่แบบใดนะครับ ข้อ2นะครับ สิ่งใดที่ทำให้มนุษย์นะครับ สมัยประวัติศาสตร์ในดินไทยเนี่ยเกิดการพัฒนานะครับ จากชุมชนกลายเป็นเมือง หรือเป็นอาณาจักรครับ นักเรียนนะครับ รู้จักแคว้นหรือเมืองโบราณของไทยบ้างหรือเปล่าครับ ลองยกตัวอย่างนะครับ ว่านักเรียนรู้จักเมืองใดบ้างนะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูนะครับ แคว้นในภาคกลางนะครับ แคว้นในภาคกลางครับ เขาบอกว่านะครับ จะอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับ รวมไปถึงทางภาคตะวันตก และภาคตะวันออกของลุ่มแม่น้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับ อาณาจักรทวารวดีนะครับ เขาบอกว่าอาณาจักรทวารวดีนะครับ ช่วงพุทธศตวรรษที่ 12-16 นะครับ จะมีเมืองศูนย์กลางอยู่2เมืองนะครับ ก็คือเมืองนครชัยศรีนะครับ หรือว่า จังหวัดนครปฐมโบราณนะครับ อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองละโวนะครับ คือจังหวัดลพบุรีของเรานะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้อาณาจักรละโวนะครับ อาณาจักรละโวเนี่ยครับเขาบอกว่าเมื่อแคว้นทวารวดีนะครับ เสื่อมอำนาจลงนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะครับ อาณาจักรกัมพูชาครับแผ่ขยายอำนาจเข้ามาทางตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของไทยนะครับทำให้อาณาจักรทวารวดีนะครับ เสื่อมอำนาจลงและอาณาจักรละโวนะครับ ขึ้นมามีอำนาจนะครับ แทนนะครับ ต่อไปนะครับ อาณาจักรอโยธยานะครับ เขาบอกว่าเมืองอโยธยานะครับ เป็นเมืองหนึ่งนะครับ ของอาณาจักรทวารวดีนะครับ ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเบี้ยนะครับ ทางฝั่งตะวันออกของเมืองอยุธยาปัจจุบันนะครับ มีการติดต่อค้าขายกับจีน อินเดีย แล้วก็เปอร์เซียนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ เพราะว่าความที่ว่าตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำนะครับทำให้มีการเกษตรครับมีการทำการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ได้พืชผลดีมากนะครับ แล้วเนื่องจากตั้งอยู่ปากแม่น้ำนะครับ มีการค้าขายทำให้ มีเศรษฐกิจที่ดีครับ ต่อไปนะครับ อาณาจักรสุพรรณภูมิ บอกว่าแคว้นสุพรรณภูมิเนี่ยครับจะมีขอบข่ายพื้นที่นะครับ อยู่ทางฟากตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ 18-19 นะครับ มีเมืองสำคัญนะครับ ได้แก่นะครับ เมืองแพรกศรีราชานะครับ เมืองราชบุรี เมืองสิงห์บุรี แล้วก็เพชรบุรีนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นแคว้นในภาคเหนือนะครับเขาบอกว่า แคว้นในภาคเหนือนะครับ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14-19 เนี่ย แคว้นในภาคเหนือจะมีแคว้นสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ แคว้นหริภุญชัยนะครับ แคว้นนี้นะครับ ช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 นะครับ จะอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงนะครับ ตอนบนนะครับ และขยายถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำวัง สร้างเมืองนะครับ เขลางนครนะครับ หรือเมืองลำปางนะครับ ต่อไปครับ แคว้นล้านนานะครับ แคว้นล้านนาเนี่ยครับ เกิดจากการรวมตัวของชุมชนนะครับ และเมืองต่างๆ บริเวณแม่น้ำปิง แม่น้ำกก แล้วก็แม่น้ำโขงนะครับ จาก2กลุ่มชนนะครับ ก็คือลัวหรือละว้าหรือสามจกนะครับ และไทยลื้อหรือยวนนะครับ เราอาจจะคุ้นครับตรงแม่น้ำปิงกับแม่น้ำโขงนะครับ แต่บางนักเรียนบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับแม่น้ำกกนะครับ แม่น้ำกกนะครับ จะเป็นแม่น้ำทางภาคเหนือนะครับ โดยจะไหลผ่านเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ต่อไปนะครับ แคว้นสุโขทัย เขาบอกว่าแคว้นสุโขทัยนะครับ มีรากฐานเนี่ยของการก่อเกิดเริ่มเมื่อพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะครับ ของลุ่มแม่น้ำปิง วังยมและน่านนะครับ แคว้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเขาบอกว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 19 ในแคว้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับครอบคลุมดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงเลยครับ ตั้งแต่เมืองอุดร หนองคาย เวียงจันทร์ นครพนมนะครับจรดอุบลราชธานีนะครับ ศูนย์กลางอยู่ที่นะครับ เมืองนครพนมนะครับ โดยจะรวมกันเป็นนะครับ แคว้นโคตบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับ แคว้นในภาคใต้ แคว้นในภาคใต้นี่ครับจะเริ่มในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 20 นะครับ ของไทยนะครับ โดยมีแคว้นสำคัญคือแคว้นตาคอลิงนะครับ ซึ่งตั้งขึ้นนะครับราวพุทธศตวรรษที่ 13 ครับ และได้พัฒนาต่อมาครับกลายเป็นแคว้นนครศรีธรรมราช เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 18 ครับ แล้วผนวกเข้ากับส่วนหนึ่งนะครับ ของอาณาจักรอยุธยาในพุทธศตวรรษที่ 20 นะครับ สรุปบทเรียนนะครับ อาณาจักรโบราณในดินแดนประเทศไทยนะครับ เกิดจากการได้รับอารยธรรมของอินเดียนะครับ และมีการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ต่อเนื่องมาจนกลายเป็นบ้านเมืองของไทยขึ้นได้ในที่สุดนะครับ เอาละครับนักเรียน ตอนนี้นะครับ เนื้อหาใน PowerPoint ก็จบลงไปแล้วนะครับ เนื้อหาที่ครูนำเสนอไปนะครับ จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆของอาณาจักรแต่ละอาณาจักรนะครับ โดยในคลิปต่อไปนะครับ ที่เราจะพบกันนะครับ จะเป็นการเจาะเนื้อหาของแต่ละอาณาจักรให้นักเรียนได้ฟังนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไป จะมีนะครับการ์ตูนครับต่อนะครับ เพื่อเสริมความเข้าใจให้กับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการ์ตูนกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อครั้งที่แล้ว เราได้เรียนเรื่องการตั้งถิ่นฐาน และการดำรงชีวิตของมนุษย์ในดินแดนไทย เนื่องจากดินแดนในประเทศไทย มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ คือที่ตั้ง และสภาพภูมิประเทศ ซึ่งประกอบด้วยลักษณะทางภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน จึงเป็นแหล่งดึงดูดผู้คนให้เข้ามาอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนมาถึงสมัยประวัติศาสตร์ โดยเริ่มจากชุมชน เป็นหมู่บ้าน เป็นเมือง เป็นแคว้น เป็นอาณาจักรในเวลาต่อมา เมืองโบราณในดินแดนไทยในภาคต่างๆ บางเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำและชายฝั่งทะเลที่เหมาะแก่การคมนาคมติดต่อค้าขาย จึงมีโอกาสพัฒนาเป็นแคว้นหรืออาณาจักรสำคัญ มีอาณาจักรอะไรบ้างนั้นไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณพ่อจะไปรับคุณแม่ที่บ้านน้านกที่ราชบุรีกันไม่ใช่เหรอคะ แต่ทำไมคุณพ่อพาจอยมาวัดพระปฐมเจดีย์ล่ะคะ
น้านกจะมารับเราที่นี่ พอดียังไม่ถึงเวลานัด พ่อเลยพาจอยมาเที่ยวอาณาจักรทวารวดีกันก่อน
รู้ได้ยังไงคะว่าที่นี่เคยเป็นอาณาจักรทวารวดี
เพราะว่ามีการขุดค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น ศิลาจารึก โบราณสถาน โบราณวัตถุมากมายในบริเวณแถบนี้จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มต้นจากที่นี่ก็แล้วกัน บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาณาจักรทวารวดีเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 หรือเมื่อประมาณ 1,400 ปีมาแล้ว ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างทางด้านทิศตะวันตก เมืองศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดี ก็จะอยู่บริเวณเมืองนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ซากเมืองเก่าอำเภอคูบัว จังหวัดราชบุรี และเมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะสถานที่เหล่านี้มีร่องรอยเมืองโบราณ ศิลปะวัตถุและโบราณสถานแบบทวารวดีอยู่มาก อาณาจักรทวารวดีมีความเจริญรุ่งเรืองมากในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านพระพุทธศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นทวารวดี เช่น พระธรรมจักรศิลากับกวางหมอบ และพระพุทธรูปที่แสดงให้เห็นว่าอาณาจักรนี้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งภายหลังได้เผยแผ่ออกไปในดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยา และดินแดนใกล้เคียง
อาณาจักรอื่นๆล่ะคะ
บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างยังมีอาณาจักรละโว ซึ่งเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 จากหลักฐานที่ขุดค้นพบ สันนิษฐานว่าศูนย์กลางความเจริญของอาณาจักรละโวอยู่ที่เมืองลพบุรี
จังหวัดลพบุรีล่ะคะ
ใช่แล้วจ้ะ อาณาจักรละโวเดิมเคยรับวัฒนธรรมจากทวารวดี ต่อมาได้รับวัฒนธรรมจากเขมร ทำให้เมืองละโวมีศิลปะทั้งแบบพระพุทธศาสนา แบบพราหมณ์ ฮินดูและแบบขอม หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของละโวได้แก่ พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี หลักฐานอื่นๆ เช่น ศิลาจารึก เทวรูปพระนารายณ์ เหรียญกระสาบที่มีลวดลายดวงอาทิตย์ครึ่งดวง บริเวณทางภาคเหนือปรากฏร่องรอยเมืองโบราณหลายแห่งที่สำคัญคือ อาณาจักรหริภุญชัย เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 19 จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าอาณาจักรหริภุญชัยมีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่จังหวัดลำพูนในปัจจุบัน อาณาจักรหริภุญชัยได้พัฒนากลายเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาและศิลปะในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงตอนบน
เอ๊ะ พ่อคะ แล้วพระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนที่พ่อเคยพาไป เป็นศิลปะของอาณาจักรหริภุญชัยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้า และอาณาจักรที่อยู่ใกล้ๆกันก็คืออาณาจักรล้านนาเป็นอาณาจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 22 ตั้งอยู่บริเวณที่ราบเมืองเชียงใหม่และลำพูน อาณาจักรล้านนาเกิดขึ้นจากการรวบรวมบ้านเมืองต่างๆ ทั้งในแคว้นโยนกและหริภุญชัย ซึ่งมีเมืองเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรจ้า อาณาจักรล้านนามีความเจริญรุ่งเรืองมากทั้งในด้านพระพุทธศาสนา ศิลปกรรม การปกครองและภาษา ล้านนามีตัวอักษรที่เรียกว่า อักษรธรรม หรืออักษรเมืองเป็นอักษรของตนเอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง พ่อขุนเมงราย และพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจังหวัดเชียงใหม่ เจดีย์กู่เต้า วัดกู่เต้า พระสิงห์หรือพุทธรูปสมัยล้านนา อยู่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ อ้าว นั่นไงน้านกมาแล้วนั่น
สวัสดีค่ะน้านก
สองพ่อลูกมานานแล้วเหรอ สักพักแล้วล่ะ เนี่ยกำลังเล่าถึงอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยให้จอยฟังอยู่ด้วย ดีเลย ให้น้านกเล่าให้จอยฟังต่อก็แล้วกัน ได้สิ แต่ก่อนที่จะเล่าเราเข้าไปในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์กันก่อนดีไหม
ดีค่ะ พักทำกิจกรรมกันสักครู่ แล้วค่อยกลับมาดูกันต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาฟังน้านกกันนะคะ ว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้จอยฟัง
เป็นยังไงจอย หลักฐานที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์น่ะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของทวารวดีมีมากมายเลยนะคะ
เนี่ยเฉพาะที่นครปฐมเท่านั้นนะ ยังมีที่แหล่งอื่นๆอีก เพราะอิทธิพลของทวารวดีแผ่ขยายไปทั่วทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเลย ถ้าคนรุ่นก่อนไม่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ไม่ยอมอนุรักษ์เอาไว้ เราก็คงไม่สามารถเรียนรู้เรื่องราวของคนสมัยก่อนได้ โดยเฉพาะสมัยก่อนประวัติศาสตร์
จริงด้วยสิคะน้านก ช่วยเล่าอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยต่อจากพ่อหน่อยสิคะ
แล้วพ่อได้เล่าอาณาจักรอะไรให้ฟังบ้างแล้วล่ะ
ก็มีอาณาจักรทวารวดี อาณาจักรละโว อาณาจักรหริภุญชัย แล้วก็อาณาจักรล้านนาค่ะ
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ขุดค้นพบในภาคใต้น้าขอเริ่มที่อาณาจักรโคตบูรณ์ก็แล้วกัน อาณาจักรต่อไปก็คืออาณาจักรโคตบูรณ์เป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย บริเวณสองฝั่งแม่น้ำโขง เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 15 ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญจึงทำให้สันนิษฐานว่าศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรโคตบูรณ์อยู่ที่จังหวัดนครพนม ตัวอย่างหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงการพัฒนาอาณาจักรโคตบูรณ์คือพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรนี้เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 17 สันนิษฐานว่าศูนย์กลางความเจริญของอาณาจักรนี้อยู่ที่บริเวณอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และบางส่วนของหมู่เกาะในอินโดนีเซีย ซึ่งอาณาจักรศรีวิชัยเกิดการรวมตัวของเมืองทางตอนใต้ มีอาณาเขตครอบคลุมบริเวณทางตอนใต้ของไทยไปจนถึงเกาะสุมาตราและชวาจ้า หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของอาณาจักรศรีวิชัยได้แก่ พระบรมธาตุไชยา วัดพระบรมธาตุ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาคือรูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ที่วัดพระบรมธาตุ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกัน
แล้วพระโพธิสัตว์หมายถึงอะไรคะ
พระโพธิสัตว์หมายถึงบุคคลที่บำเพ็ญบารมีหรือกระทำความดีต่างๆ เพื่อให้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
แล้วมีพระพุทธรูปที่แสดงถึงศิลปะในสมัยนี้อีกไหมคะ
มีสิจ๊ะ นั่นก็คือพระพุทธรูปปางนาคปรกสำริดที่วัดหัวเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี อาณาจักรของภาคใต้ที่น้าจะพูดต่อไปก็คือ อาณาจักรตามพรลิง เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 18 อาณาจักรนี้มีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อาณาจักรตามพรลิงเป็นแหล่งรวบรวมศิลปวัฒนธรรมของอินเดียและลังกา และเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ซึ่งหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองอาณาจักรตามพรลิงในดินแดนไทย ได้แก่การสร้างวัดและเจดีย์ต่างๆ เป็นศิลปะแบบลังกา เช่น เจดีย์พระบรมธาตุที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วจะมีพระพุทธรูปไหมคะ
มีสิ ขอนะคิดก่อนนะ พระพุทธรูปประทับยืนสำริดปางประทานพรที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชจ้า อาณาจักรสุดท้ายของภาคใต้ที่น้าจะพูดในวันนี้คือ อาณาจักรลังกาสุกะ เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11-14 อยู่ทางตอนใต้ของอาณาจักรตามพรลิง ศูนย์กลางของอาณาจักรลังกาสุกะสันนิษฐานว่าคือเมืองปัตตานีครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดยะลาด้วย ตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ ศิวลึงศิลาที่เมืองโบราณอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี แสดงให้เห็นว่าชุมชนในบริเวณนี้ในอดีตนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู
สรุปแล้วการพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้มีความเข้าใจถึงดินแดนไทยว่าเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณต่างๆ เช่นบริเวณภาคกลางเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรทวารวดี อาณาจักรละโว บริเวณภาคเหนือเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรล้านนา บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโคตบูรณ์ บริเวณภาคใต้เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรตามพรลิง อาณาจักรศรีวิชัย และอาณาจักรลังกาสุกะค่ะ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ให้น้องๆเติมอาณาจักรลงในภาคต่างๆให้ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ตอบถูก เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ภาคกลางคืออาณาจักรละโวและอาณาจักรทวารวดี ภาคเหนือคืออาณาจักรหริภุญชัยและอาณาจักรล้านนา ภาคอีสานคืออาณาจักรโคตบูรณ์และภาคใต้คืออาณาจักรตามพรลิงและอาณาจักรศรีวิชัยและอาณาจักรลังกาสุกะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ กว่าที่จะเป็นดินแดนไทยในทุกวันนี้ก็มีอาณาจักรโบราณที่น่าสนใจหลายอาณาจักรด้วยกัน ถ้าน้องๆคนใดสนใจก็ศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาละครับเป็นไงบ้างครับนักเรียน ตอนนี้ก็ชมการ์ตูนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คงจะสนุก กันมากขึ้นนะครับ โอเคนักเรียนน่าจะได้ความรู้นะครับได้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับในคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดนักเรียนนะครับมีอะไรสงสัยนะครับสามารถถามในกลุ่มไลน์วิชาประวัติศาสตร์ของครูนะครับได้ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าสงสัย พิมพ์ได้เสมอนะครับเดี๋ยวครูจะมาตอบปัญหาให้กับนักเรียนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับทำแบบทดสอบที่ครูส่งไปให้นะครับในลิงก์นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำงานนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ยังไงเดี๋ยวครั้งต่อไปเราได้เจอกันนะครับสวัสดีครับ